รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทดับเบิลมีเดียจำกัด เสนอ รายการมืออาชีพ ร่วมสนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก แบตเตอรี่คอมมี่ เวลคัมโมบาย
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ ในรายการมืออาชีพค่ะ ทุกวันพุธนะคะ เวลาบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ ทางช่อง ห้า แห่งนี้ค่ะ ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ช่วงท้ายรายการค่ะ เป็นช่วงโชคดีกับ Welcome Mobile ค่ะ จะเป็นคำถามเกี่ยวกับ Welcome Mobile รุ่น ดับเบิลยู สามสามสองเก้า นี้ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ไปพบสาระน่ารู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรายการเลยค่ะ
ช่วงน่ารู้กับมืออาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
รายการมืออาชีพของเราวันนี้อยากให้คุณผู้ชมนั้นติดตามตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการค้นหาอีกหนึ่งสุดยอดอาชีพเลยนะครับ คุณจูนครับ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นอาชีพในการค้นหาอัจฉริยภาพภายในตัวของบุคคล และก็นำมาพัฒนาให้ศักยภาพนั้นเกิดขึ้นเต็มร้อยเลยทีเดียว คืออาชีพผู้ฝึกอบรมนั่นเองนะครับ แล้วก็เกิดเป็นโรงเรียนผู้นำอัจฉริยะนานาชาติ
อือฮึ
Genius Academy นะครับ
น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่มากครับ
คราวนี้เนี่ยค่ะอยากจะเชิญผู้ชมนะคะ
ครับ
ไปดูวิธีการเรียนการสอนแบบเดิมนะคะกับแบบใหม่ว่าแตกต่างกันยังไง
ครับ
เชิญชมเลยค่ะ
เชิญชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสืบสกุลครับ
ครับ อยากจะทราบถึงที่มาที่ไปในการพัฒนาหลักสูตรนี้แล้วก็เอามาอบรมให้กับเด็กๆเด็กไทยครับ
ผมเรียนคุณสืบสกุลอย่างนี้นะครับว่าศาสตร์พวกนี้เนี่ยเป็นเป็นเหมือนความลับที่ถูกพัฒนามาแล้วกว่า
ครับ ครับ
ห้าพัน ปี แล้วก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับโดยคาร์ลคัสตาฟจุงเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมาจนกระทั่งทำเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต
โอ้โห
และก็สามารถเข้าไปวิเคราะห์ได้เลยครับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย
ครับ
มีอัจฉริยภาพทางด้านไหน
อืม
และก็จะมีกระบวนการในการพัฒนาทั้งเรื่องจิตคนงานเงินเพื่อไปสู่การเป็นผู้นำโลกที่ถูกต้อง
ครับ อืมครับ
และที่สำคัญที่สุดครับประเทศที่เราเห็นว่าเป็นประเทศเล็กๆก็คือประเทศอังกฤษ
ครับ
เอาศาสตร์นี้แหละครับไปพัฒนาต่อจนกระทั่งสามารถใช้คนนิดเดียวแต่สามารถที่มีอาณาจักรหรือเขาเรียกว่าอาณานิคมได้ทั่วโลกได้
ยิ่งใหญ่
ผมเองได้มีโอกาสเรียนหลักสูตรนี้ที่ยุโรปและก็ได้มาเรียนนะครับกว่าห้าปีที่ประเทศสิงคโปร์เจาะลึกตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงเลยหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสามารถทำงานมีความสุขมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
ผมเลยอยากจะนำหลักสูตรเนี้ยมาให้สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงศึกษาธิการครับเขาบอกว่าเด็กทุกคนเกิดมาพร้อมอัจฉริยะ
อืมครับ
แต่ผู้ใหญ่ทำให้เด็ก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนจาก หนึ่งหมื่น คน
ครับ
เสื่อมอัจฉริยภาพไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อ้าว ครับ
บัคมินสเตอร์ฟูลเลอร์นะครับพูดสิ่งเหล่านี้ไว้เราสังเกตดูไหมครับว่าคนเราเนี่ยเรียนหลายๆเรื่องมากเลยแต่จะเอาดีสักอย่างไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ศาสตร์เนี่ยนะครับเขาจะหาว่าคุณเนี่ยมีความถนัดเรื่องอะไร
อืมครับ
มีอัจฉริยภาพเรื่องอะไรแล้วพัฒนาทีละขั้นทีละตอนจนกระทั่งเป็นผู้นำในระดับโลกได้การเรียนปกติเขาเรียกว่าการเรียนตามแปดกลุ่มสาระเนี่ยก็ให้เรียนตามปกติไป
ครับครับ
และศาสตร์นี้ครับได้มีโอกาสพัฒนาไปที่ประเทศอเมริกา นะครับที่เลคไซด์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่บิลเกตได้มีโอกาสเรียนตั้งแต่อายุ สิบห้า
ครับ
ช่วงเช้าเขาเรียนวิชาการช่วงบ่ายเขาจะรวมกลุ่มกันเพื่อนๆที่สนใจเรื่องคอมพิวเตอร์แต่ค่าเรียนมันแพงมาก
ครับ ครั้งหน้านะครับเราจะมีอาชีพไหนดีๆมาฝากคุณผู้ชมต้องรอติดตามชมกันครับวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ